มาถึงเขาชีจันทร์แล้วนะคะ ไหว้พระแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาชีจันทร์ คือเป็นรูปพระพุทธมหาวชิรา พระพุทธมหาวชิราอุตตโมภาสะ นะคะ ศาสดาค่ะ สวยงามมากเป็นพระองค์ใหญ่นะคะ เขาจะให้เราไหว้อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ จะมี เขาเรียกอะไรนะ อัฐิของพระพุทธเจ้าค่ะเนี่ย ค่ะ ก็จะมีคนมาเที่ยว ส่วนมากก็จะเป็น ต่างประเทศนะคะ มีแต่คนจีน ส่วนมากจะเป็นคนจีนนะคะ มาเที่ยวเยอะ เนี่ยค่ะ เขามีกล้องให้ส่อง ให้ซูมใกล้ๆด้วยนะคะ กลางคืนเขาจะใส่ไฟนะคะ เขาจะประดับไฟ นู้นจะมีธงชาติอยู่ข้างบนนู่น ใครนะ เอาขึ้นไปเนาะ เก่งจังเลย สวยมากนะคะ ถ้ากลางคืนเขาจะประดับไฟ จะสวยมาก เนี่ยค่ะ คนเขาส่องกล้องกันเนาะ ส่องกล้องดูค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า โควิดหรือเปล่า คนเลยน้อย เดี๋ยวเราจะไปวัดแปดเซียน ไปวิหารเซียนนะคะ